สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆยังจำข่าวเกี่ยวกับเรื่องพม.ได้ไหมคะ ในเมื่อวันที่ 30 สิงหาคม 2567 ประเทศไทยได้ยื่นตราสารถอนข้อสงวนของอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กข้อ 22 ว่าด้วยการคุ้มครองเด็กผู้ลี้ภัยและผู้แสวงหาที่พักพิง แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยมีความมุ่งมั่นต่อการปกป้องคุ้มครองสิทธิของเด็กทุกคนอย่างเท่าเทียมและไม่เลือกปฏิบัติ มติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม 2567 เห็นชอบต่อการถอนข้อสงวนข้อ 22 ของอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็ก ว่าด้วยการคุ้มครองเด็กผู้ลี้ภัยและเด็กผู้แสวงหาที่พักพิงตามที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เสนอ เหตุด้วยไทยได้ดำเนินการปกป้องคุ้มครองสิทธิขั้นพื้นฐานตามมาตรฐานมาตรการที่เหมาะสมเพื่อคุ้มครองและจัดบริการสำหรับเด็กผู้ลี้ภัยและเด็กผู้แสวงหาที่พักพิงมาอย่างต่อเนื่อง กระทรวงพม.ในฐานะหน่วยงานขับเคลื่อนดำเนินงานตามอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กและจะได้มีการแต่งตั้งทำงานเพื่อส่งเสริมและติดตามการเข้าถึงสิทธิของเด็กผู้ลี้ภัยและเด็กผู้แสวงหาที่พักพิง และปรารถนาความร่วมมือทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อปกป้องคุ้มครองและเติมเต็มสิทธิเด็กทุกคน โดยไม่เลือกปฏิบัติไม่ทิ้งเด็กคนใดไว้เบื้องหลัง และที่สำคัญเป็นไปเพื่อประโยชน์สูงสุดของเด็ก ผลงานดีเด่นของนายวราวุฒิศิลปะอาชานะคะ ในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีพม.หลังจากที่ข่าวนี้ออกไป คนไทยหลายคนก็ไม่เห็นด้วยและก็ไม่พอใจในการกระทำของกระทรวงพม.นายวราวุฒิศิลปะอาชาค่ะ ก็ได้แถแบบสีข้างนี่แทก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 ถลอกเลยค่ะ ว่าไม่ได้ให้สัญชาติแบบง่ายดายอย่างนั้นนะ แต่คุณรู้ไหมที่เด็กเข้ามาเรียนเนี่ย มีโอกาสที่จะได้สัญชาติไทยในอนาคต คุณทราบไหมคะ และพ่อแม่ของเด็กเนี่ยมีโอกาสอยู่กับเด็ก เพื่อให้เด็กได้รับการศึกษาในประเทศไทย คุณทราบไหมคะ นั่นคือประตูบานแรกของการขอสัญชาติไทย นายวราวุฒิทราบไหมคะ นายวราวุฒิศิลปะอาชากระทรวงพม.นะคะ อยากได้ผลงานต่อorganization ของต่างชาติ องค์กรต่างๆของต่างชาติได้เห็นว่านายวราวุฒินี่โอ้โหเก่งเลิศผลงานดีเด่นรักเด็ก แต่ไม่ดูที่ประเทศตัวเอง เด็กไทยเนี่ยคุณรู้ไหมว่า เปิดเทอมพ่อแม่ต้องเอาข้าวของที่มีค่าเนี่ยไปจำนำคุณทราบไหมคะ บางคนต้องไปกู้หนี้นอกระบบ เพื่อที่จะมาเอาเงินเนี่ยมาซื้อเสื้อผ้าซื้อของที่ลูกเขาต้องการในการใช้เพื่อเป็นการศึกษา คุณทราบไหมว่าชนบทหรือว่าในตัวเมืองบางที่เนี่ยครอบครัวยังต้องการเงิน ต้องการความช่วยเหลือจากกระทรวงพม.คุณทราบไหมว่าตามวัดเนี่ยได้เห็นเด็กที่พ่อแม่เอาไปทิ้งอยู่ด้วยเหตุผลใดก็แล้วแต่เนี่ยพระจำเป็นก็ต้องเลี้ยงดูเด็ก กระทรวงพม.เคยแหกลูกตาเข้าไปดูบ้างไหมคะว่าเด็กพวกนั้นเขาอยู่เป็นยังไงอะไรยังไง คุณเคยทำหน้าที่ตรงนี้ไหมคะ ขอทานข้ามชาติเข้ามาจนเต็มเกือบทุกที่ของที่ท่องเที่ยวในประเทศไทย มีกฎออกมาว่าโอ้จะทำอันนู้นจะทำอันนี้ค่ะทำค่ะตอนช่วงเป็นข่าว สังเกตดูได้เลยว่ากระทรวงพม.ในวราวุธเนี่ยเก่งต่อหน้าข่าวค่ะ แต่พอหลังรับข่าวนี่เงียบยิ่งกับป่าช้า ทุกอย่างเตะเข้าพรมแล้วก็วางเหมือนเก่า ทราบไหมคะ แทนที่คุณจะดูแลเด็กของคนไทย ครอบครัวที่ยากจน พ่อแม่ติดเหล้าติดยา แล้วครอบครัวและเด็กจะต้องอยู่ในสภาพแวดล้อมที่จะต้องดูแล จะต้องดูพ่อแม่ติดยาอยู่ในครอบครัวเนี่ย กระทรวงพม.ควรหันหน้าไปดูแลหนี้จากตรงนั้นไหมคะ ถามจริงๆ ทุกอย่างออกกฎมาอุ้ยจะดูแลอย่างงู้น จะดูแลอย่างนี้ ทุย ดีแต่พูดค่ะ แต่การทำกลับตรงกันข้าม คนไทยเด็กไทยต้องการความช่วยเหลือ กระทรวงพม.มีงบประมาณมากที่จะไปดูแลเด็กต่างด้าวใช่ไหมคะ และทำไมไม่เอางบประมาณพวกนั้นมาดูแลเด็กของไทยมั่ง มาดูแลคนยากคนจนที่ต้องการความช่วยเหลือ คนแก่ที่เขานอนไม่มีที่จะไปไม่สามารถลุกหรือช่วยเหลือตัวเองได้เนี่ยมีไหมคะกระทรวงพม.หรือว่าพอเป็นข่าวทีนึงก็ทำข่าวทีนึงก็มีคนไปช่วยแต่หลังจากไม่ข่าวจบไปเรื่องทุกอย่างก็กลับมาเหมือนเก่า พวกคุณมีแต่ทำงานเอาหน้า พูดตรงๆนะทำงานเอาหน้าต้องการให้ข่าวนักข่าวที่กระจายข่าวไปว่าอุ้ยไอ้รัฐมนตรีคนนี้ทำแล้วนะ ผลงานออกมาดีเลิศ perfect คุณ งบประมาณมีมากขนาดเนี้ยอะตรงๆนะ ถ้าคุณมีงบประมาณที่จะดูแลเด็กต่างด้าวเนี่ย ช่วยกรุณาดูแลเด็กที่อยู่ตามวัด เด็กที่เขาต้องการเงินซื้อหนังสือ ซื้ออาหาร เวลาเขากลับมาเนี่ย ช่วยด้วยค่ะ ทุเรศ คนที่ขายชาติทำลายชาติ พูดตรงๆเลยนะ ไม่ใช่คนไทย แต่เสือกเป็นนักการเมืองเนี่ยไอตัวอัปปีศรีจังไร ตัวทำลายชาติ ตัวขายชาติก็ไอพวกเนี้ยค่ะ